สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้อยู่กับ Billy พี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮือนคอกแบ้เนาะว่าฮอดขั้นตอนใดแล้ว แล้วเฮายังหากระจาดมันหาบ่ได้ เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ Billy ก็หาไปเลาะซื้อกระจาดเลาะฮอดไสก็บ่มีกระจาดน่ะ จักสิเฮ็ดแนวใดจังว่าเพราะว่าคันเฮาสิเอาไม้เอาหยังใส่ก็มันงบประมาณมันสูงแรงเนาะ บ้านลูก7คนก็คือกันพี่น้องเนาะในมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่ง ว่าเพิ่นใส่สังกะสีใส่อิหยังก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ บ่ใหญ่เนาะบ่ถึงขั้นว่าใหญ่เนาะแล้วก็ อาจจะเครื่องเรือนอาจจะบ่แม่นเครื่องใหม่เบิดเลยคือบ้านลูก7คนเนาะเพราะว่าบ้านลูก7คนนี่มีผู้ใจบุญเพิ่นให้เฮ็ดหลังใหม่เบิดเลยแต่ว่าบ้านลูกคอกแบ้นี่เราก็ซ่อมแซมส่ำงบประมาณเรามีพี่น้องเนาะ ส่ำ กำลังเราเฮ็ดได้เนาะก็ขอบใจผู้เจ้าศรัทธาเดี๋ยวเราสิอ่านชื่อตอนที่มาปิดคลิปแล้วเรือนพี่น้องจั่งอ่านรายชื่อผู้ใจบุญเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิพาไปเบิ่งเรือนก่อนพี่น้องไป นี่ก็เป็น เรือนเนาะที่เราสิแทกพากันแทกว่า มันบ่มีผ้ากระจาดแล้วเราสิ ได้ซื้อแบบซื้อผ้าขาวๆแบบนั้นพี่น้องมาใส่แต่ว่า เดี๋ยวจักหน่อยจั่งแทกเพราะว่าราคามันก็สิแพงขึ้นเดะพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่หั้นน่ะสังกะสีอิหยังก็แล้วเบิดแหละเฮ็ดแล้วเบิดแหละ แต่ว่าไม้ตัวมันขาดมันเกินก็ให้เราหามาเติมใส่ เนี่ยพี่น้อง แล้วก็มุงแล้วเนาะก็สิต่ำแหน่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮ็ดใหม่เบิดเลยแข็งแรงเป็นไม้กลมเนาะ เสาอันนี้ก็ไม้กลมพี่น้อง
ไม่ก็นี่ ให้แต่ทาน
แทกนะบ่กระลับแมตก็มีเดี๋ยวเราแทก มีแต่เพราะว่าทำอิฐนะว่าสิเอากระจาดแล้วไปเลาะซื้อบ่มี เลาะจนเมื่อย Billy ก็จนปัญญาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาผ้าขาวๆแล้วมาใส่ให้เพิ่น ก็กว้างเติบเนาะซ้ำเก่าเนาะใหญ่กว่าเก่าซ้ำเด้อนี่
เดี๋ยว
ใหญ่กว่าเก่าเด้อพี่น้องใหญ่กว่าเรือนตัวเก่าที่เพิ่นมา เพราะว่า หมดจักโลตะปูหลายโลแต่แม่เนาะ <laughs>
ว่าตรงไหนเนี่ยประมาณ10,000ไอ้น้องชื่อ
ตะปูอันน่ะสังกะสีเฮาซื้อมาน่ะพ่อบ่โลนึงน่ะ พ่อบ่
พอเลย
พอดีเลยบ่
เจ้า
โอ้โลนึงพอดีเลยพี่น้องตะปู สังกะสีนี่ที่เฮาซื้อมาใส่ ทางเทิง เมียเพิ่นน่ะออกให้โอ้ลืมอ้ายสบายดีบ่แน่ลืมเลย <laughs> สบายดี
สบายดี
พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่แหละแล้วเมียเจ้าออกให้
เมียไปออกให้แล้วเมีย
เสียหยังให้บ่
เสียยาให้
นี่ คันเอาอันนี้มาแอมแล้วแล้วขึ้นอยู่เลยเนาะอ้ายเนาะ
เจ้า
มีแต่เอาผ้าขาวๆแล้วมาให้เรามาแอมพี่น้อง แล้วพอเฮาสิแทกเบิ่งดึงกระลับแมทดูปองนี่จะดึงแต่เทิงเอาเกาะอยู่เทิงก่อนก็ได้ เกาะอยู่หั่น เกาะอยู่เทิงนี่แล้วก็ดึงลงมาว่าความยาวมันเท่าใด
นี่บ่
แม่นแหละแม่นแหละ เกาะได้บ่
บ่ได้
นี่เกาะสี่เหลี่ยมเสานี่ก็ได้นี่เหลี่ยมเสาตัวนี้ อ้ายขึ้นมาจำให้ก็ได้ เฮาสิแทกลายบอลเด้ ดึงลงมาบัดนี้ เฮาเผื่อไว้ก็ได้ ตัวนี้เมตร60เมตร70ตัวนี้ขึ้นไปเมตร เด้อ ไล่2เมตรเลยซะเมตร80 2เมตรไล่2เมตร2เมตรเนาะ ความสูง2เมตร ยาวได้บัดนี้แทกแต่พี่อ้ายมาจับซอยเฮานี่อ้าย เจ้ามาจับซอยนี่ เดี๋ยวเฮาสิแทกเบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกันนั่นแหละ จับได้พี่ จับอยู่ส้นพี่ เอาใส่ทางใน เห็นแล้วพี่น้องไปดึงมาพี่ปังเลย ยกขึ้น จักเมตร3เมตร70ได้แล้วบัดนี้ ฮู้แล้วบัดนี้3เมตร70มาแทกครั้งนี้บัดนี้ตัวนี้3เมตร70แทกข้างยาวตัวนี้ ตัวพุ่นเนาะพี่ เพราะว่าเขาสิได้ที่ว่าแทกนี่ก็คือว่า สิไปไล่เบิ่งอัน ไล่เบิ่งผ้าอันหยังผ้าขาวๆนี่พี่น้องจักเพิ่นฮ้องว่าผ้าอิหยังแหละเฮาสิไปซื้อตัวนั้นแหละจังฮู้ว่ามันจักแผ่นจักแผ่นแล้วสิมาเอามามอบให้อ้ายเรา ให้อ้ายเรา ใส่กับสร้างกับอันนั้นเพิ่นเนาะเบิ่งแล้วพี่น้อง4เมตรเนาะ4เมตร8 4เมตร9ฮู้แล้วบัดนี้4เมตร80โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย งามเลยครับแต่มุ่งงามเลยพี่น้องเอ้ยเพียงกันติดเลย ถือว่าผู้เฮ็ดนี่ก็เป็นเก่งนะผู้เฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะก็เฮือนหลังเก่าเพิ่นน่ะตั้งอยู่วันนี้เฮือนเก่า นี่ เพิ่นม้างออกหมดแล้วไปตั้งพุ่นบัดนี้ยับไปตั้งอยู่ห่มไม้พุ่น จังว่าโอ้พี่น้อง เดี๋ยว Billy ไปถามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อันน่ะอ้าย มีแต่เฮาสิเมื่อเอา พาเสลามาให้เจ้า
เจ้า
แต่ว่าบางคนก็ถามว่า แต่ว่า ถามอยากให้เฮาถามเจ้าแน่ว่า เพิ่นว่าเป็นหยังคือได้ลูกหลายคนแน่เพิ่นว่า
เจ้า
3-4 คนเพิ่นว่า มันได้ แต่ดนแล้วแม่นบ่
เจ้า
เอาเมียปุ๊บแล้วได้ปั๊บเลยบ่ลูกเจ้า
ไปลูกกกแล้วมันก็อายแล้วตอนนั้น
จักปีแล้วเอาเมียเจ้า
8 ปี 9 ปี 10 ปีแล้ว
โอ้อยู่กับเมียได้10 ปีเนาะ
เจ้า
โอ้หากเมียอ้ายนะเว้าภาษาลาวบ่เป็นเลยเนาะ
เจ้า
เป็นแต่อ้ายแหละเว้าภาษาลาว
บ่ฮู้เลยภาษาลาวเขาบ่ได้เรียน
คือมีผู้ใจบุญเพิ่นช่วยแนนี่ดีใจแล้วเนาะอ้ายเนาะ
เจ้า เจ้า
ดีใจแล้วได้ อันนี้เพิ่นช่วยเนาะแล้วก็ยังพาเสลาอีกเดี๋ยวเฮาสิเอามาใส่ให้
เจ้า
ใส่ให้ก็มีเครื่องมาสิเอาเครื่องมาให้เจ้าอีกหลังจากพอสลาแล้วสิเอาเครื่องมาให้เจ้าอีกต่างหาก
เจ้า เจ้า
สิเอาพวกข้าวสารพวกหยังแล้วมาให้
เจ้า
อยากได้แล้วเนาะข้าวสารหน่อยเนาะ
จะได้แล้ว
เพราะว่า คันได้ก็มันสิแบบว่าพออยู่พอกินแน่นะเนาะ
เจ้า
หากให้คู่มื้อนี้เฮ็ดให้นะให้เขาเจ้าบ่เฮ็ดนะ
ให้ก็ช่องคนเฮากับเมียเฮานี่แหละ เฮ็ด
แต่ว่ามันได้บ่หลายเนาะเขาให้เนาะ
บ่หลายประมาณละ 10 เป้า20 เป้าเท่านั้นแหละบ่กุ้มลูกหลายลูกกำลังสิใหญ่แล้ว
ลูกกำลังสิใหญ่เนาะ
จ้า
เหล้าเขาเจ้าถามมากินอยู่บ่เจ้ากินเหล้าอยู่บ่
บ่ได้กิน
บ่ได้กินเออนี่ก็คนดีจบเจือจังพี่น้องจ้ะ นี่แหละเพิ่นจังซอยคันว่ากินเหล้ากินน่ะเพิ่นจะบ่ซอยเอ้ย <laughs> นี่จังว่าเพิ่นซอยนี่มีแต่มื้ออื่นตอนเช้านะน้องสิเอามาแล้วก็หลังจากเฮาใส่เอามาปึ๊บแล้วอ้ายใส่ฟ้านี่แล้วแหละเฮาจังสิเอาข้าวสารมาให้
จ้า
กับเสื้อผ้าเครื่องของลูกเจ้า
จ้า
เดี๋ยวเฮาสิเลือกมาให้แต่เฮือน ลูกเจ้าทั้ง3คนนั่นแหละของเจ้าพร้อม
จ้า
แล้วก็สิเบิ่งของเมียเจ้าพร้อมคันมันมีอะนะเป็นเสื้อผ้ามือสองที่เขาเจ้าส่งมาให้
จ้า
พี่น้องเฮาส่งมาหรือว่า FC เฮาส่งมาให้นะเฮาสิเลือกมาให้เจ้า ส่งก็จักโตส่งอ้ายคือขาดเบิดละส่งนะ
ช่วงนี้ส่งเข้าปะแล้วบ่ไปเฮ็ดเวียกแน่
หึ ส่งก็เจ้าทิมแล้ว
นุ่ง <laughs> จ้า
เอามานุ่ง
มานุ่งแล้ว
โอ้ เบิ่งเฮาสิเลือกส่งยีนให้ใส่อยู่เฮือน
จ้า
ของเฮาเองนี่แหละ ก็มีแต่อยากให้อ้ายนบขอบใจเพิ่นเว้าอวยพรให้เพิ่นเพิ่นสิเดี๋ยวเฮาสิเอาข้าวเอาหยังมาให้ก็แต่ของเพิ่นนั่นแหละ
จ้าจ้า จ้า
รวบรวมกันกับผ้าเชื้อราเซลสีขาวนี่จักแม่นผ้าเชื้อราเซลหรือ ผ้าอิหยังเขาจะฮ้องผ้าเชื้อราสร้างๆอิหยังสักอย่างนั่นแหละพี่น้อง
กระดานขาวเขาว่า
เออเพดานขาวเนาะ
จ้า
เอามีแต่อยากให้อ้ายนบขอบใจแล้วเว้าให้เพิ่นนั่นแหละขอบมุกขอบใจอิหยังเพิ่นนั่นแหละ
จ้า จ้า
เอ้า
ขอบใจเด้ออ้าย
บ่ผู้ที่เพิ่นช่วยเหลือผู้ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือ
อ้าย <laughs>
<laughs> อายเนาะ
จ้า
เอามีแต่ขอมกขอบใจเพิ่นหลายๆแหละเนาะ
จ้า
Billy ก็เว้าแทนเพราะว่าอายเราบ่เป็นพี่น้อง ก็ มีแต่ท่าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอีกประมาณ 2-3 มื้อเนาะเฮือนหลังนี้แล้วเลยพี่น้องเนาะก็เพราะว่า Billy หันก็ อยากเฮ็ดให้มันแล้วแหล้วเพราะว่าเฮาก็สิไปบ้านลูก7คนอีกอยู่พุ่นก็เฮ็ดอีกหลังนึงเนาะแต่ว่าของอ้ายนี่ซ่อมแซมซื่อๆซ่อมแซมแต่ว่าเราตั้งใหม่แต่ว่าเป็นเครื่องเก่าเนาะอยู่พุ่นเป็นเครื่องใหม่เบิดเลยเพราะว่า FC ให้เฮ็ดอยู่พุ่นพี่น้องเนาะ ในใจ Billy ก็อยากให้ได้เบิดทุกคนนั่นแหละแต่ว่าเฮาก็บ่มีเงินมีคำพี่น้อง Billy ก็ต้องเฮ็ดตาม ศรัทธาของ FC เพิ่นเนาะเพิ่นให้เฮ็ดแบบใดเฮาก็เฮ็ดตามนั้นพี่น้องเนาะก็ถ้าหากว่าผิดพลาดจังไดต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องอีกเทื่อนึงหลายๆอ้ายมาพี่อ้ายมาสบายดีบ่เนี่ยพี่น้องเนาะ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย